If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมัน ลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ฟูลทีม มั่นใจซาก้าต่อสัญญาใหม่ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนนำทีมบุกเยือนบอร์นมัธ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบุกเยือนบอร์นมัธทีมน้องใหม่ในวันเสาร์นี้ โดยทีมปืนใหญ่เก็บชัยชนะมาได้สองนัดแรกของซีซั่น ความพร้อมล่าสุดของทีม ทุกคนโอเค อย่างที่คุณเห็นเรามีเซดริก ฟาบิโอ และเอมิล ลงเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด และพวกเขาดูฟิต พวกเขาฝึกซ้อมกับทีมมาตลอดทั้งสัปดาห์ ดังนั้นพวกเขาพร้อมที่จะมีชื่อในเกมนัดนี้ ความมั่นใจกับขุมกำลังทีมชุดนี้ มันยอดเยี่ยมที่ชนะ และทำผลงานได้อย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ แต่มันเป็นเพียงแค่สองนัดแรก เรายังมีอีกทั้งซีซั่นรอเราอยู่ มีสมาธิกับนัดต่อไป การปรับปรุงยังเป็นสิ่งที่เราจำเป็น และนี่คือเป้าหมายของเราในทุกสัปดาห์ การบริหารจัดการทีมกับขุมกำลังที่ใหญ่ขึ้น ผมคิดว่าในช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์แรกมันค่อนข้างยาก เพราะเราลงเล่นสัปดาห์ละนัดเท่านั้น ไม่มีฟุตบอลถ้วยยุโรป หรือฟุตบอลถ้วยในประเทศ แต่เราจะต้องรับมือกับผู้เล่นที่ผิดหวัง ที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีม แต่ซีซั่นยังอีกยาวไกล และทุกคนมีโอกาส กาเบรียล เชซุส เริ่มต้นกับทีมอย่างร้อนแรง มันมีความแตกต่างอย่างมาก นับตั้งแต่ที่ผมเคยทำงานกับเขาก่อนหน้านี้ ในแง่ของความเป็นผู้ใหญ่ แน่นอนว่ามันผ่านไปหลายปี ผ่านประสบการณ์บางอย่าง และเรื่องภาษาเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก เขามีบทบาทที่แตกต่างที่นี่ คุณสามารถรับรู้ได้โดยตรง ผมดีใจที่เขามีช่วงเวลาที่ดี และกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีม สิ่งที่เปลี่ยนของเชซุสนับตั้งแต่ที่เขาออกจากแมนซิตี้ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนัก ผมคิดว่าเขาพัฒนาอย่างมากในเกมของเขา เพราะเขามีประสบการณ์มากขึ้น สำหรับผมสิ่งที่แตกต่างคือเรื่องทัศนคติของเขา และความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะให้ได้ทุกเกม เขาเต็มที่ในทุกจังหวะทั้งในการซ้อมและในสนาม นั่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นอย่างที่เขาเป็นในทุกวันนี้ กองหน้าที่มีความมั่นใจสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีม ทีมชั้นนำต่างต้องการดาวยิง และไม่เพียงแค่คนเดียว แต่ควรจะเป็นสามคน เมื่อคุณมีผู้เล่นเหล่านั้น พวกเขาสามารถยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ นั่นทำให้คุณได้มีโอกาสได้ขึ้นไปเป็นทีมจ่าฝูงบนตารางคะแนน เมื่อไรคุณถึงจะมองไปที่ตารางคะแนน หลังจากผ่านไป สิบ หรือ สิบสอง เกม ผมคิดว่าไม่มากหรือไม่น้อยกว่านั้น เมื่อทุกอย่างเริ่มต้นไปสักหน่อยแล้ว และคุณเข้าใจว่าคุณอยู่ตรงจุดไหน แต่ผมไม่ได้ใส่ใจกับมันมากเกินไป คงจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม กับต้นเดือนเมษายนนั่นแหละ ถึงจะเป็นสิ่งที่เริ่มมีความสำคัญจริงๆ กับตารางคะแนน ผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ลงไปเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ผมคิดว่าเรามี สาม กรณีที่แตกต่างกัน มาคินยอสเคยลงเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด แล้ว เราคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องเล่นในเกมระดับนั้นแล้ว ส่วนฟาบิโอและเอมิลพวกเขาได้รับบาดเจ็บ และยังไม่ได้ลงเล่นมากนัก พวกเขาจำเป็นต้องเคาะสนิมสำหรับเซดริก มันเป็นเรื่องให้โอกาสกับเขา เพราะเขาไม่ได้อยู่ในทีมเมื่อสัปดาห์ก่อน เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักในช่วงปรีซีซั่น เขาเองก็อยากลงเล่น และคุณสามารถเห็นทัศนคติที่เขามีได้ การเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้าย มันต้องเป็นผู้เล่นที่ใช่สำหรับเรา เราต้องการดึงผู้เล่นคุณภาพระดับท็อปผ่านประตูนั้นเข้ามา ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ไม่คุ้ม ข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมของเปเป้ สิ่งที่เราสามารถสื่อสารออกไปได้ เราทำเสมอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราคุยกันว่าเรามีขุมกำลังที่ขนาดใหญ่ และเราอนุญาตให้ผู้เล่นบางคน สามารถย้ายออกไปจากทีมได้ จนกว่าตลาดจะปิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ สัญญาฉบับใหม่ของบูคาโยซาก้า ผมมั่นใจมากๆในฐานะของสโมสร บูคาโยครอบครัวของเขา และเอเย่นต์ของเขา ทุกคนเรามีความเห็นที่สอดคล้องตรงกันกับสิ่งที่เราต้องการบรรลุร่วมกัน ตอนนี้มันเกี่ยวกับการลงนามในแผ่นกระดาษ ผมอยากที่จะให้มันจบไปเร็วๆ เพราะผมไม่อยากให้นักเตะหรือใครต้องมาเสียสมาธิ ขณะที่เราอยู่ในกลางซีซั่น แต่สิ่งเหล่านั้นต้องใช้เวลา ยืนยันเก็บมากินยอสไว้ใช้งานไม่ปล่อยยืม ผมมีความสุขมากๆกับเขา เขาปรับตัวได้ดี และเราชอบบุคลิกของเขา แม้ว่าภาษาของเขายังไม่ดีนักก็ตาม ผมคิดว่าร่างกายของเขาค่อนข้างพิเศษสำหรับคนที่มาจากบราซิล ด้วยวิธีการฝึกซ้อมและการเล่นที่ต่างออกไป ผมคิดว่าเขามีคุณภาพที่ดีมากๆสำหรับวิธีการเล่นของเรา เราจะเก็บเขาไว้กับทีมใน สองถึงสาม เดือนต่อจากนี้ และมั่นใจว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองกับสโมสร แล้วหลังจากนั้นเราจะดูว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมัน ลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า มาคินยอสถูกวางไว้เล่นในบอลถ้วยมากกว่าในลีกใช่หรือไม่ สำหรับทุกคนมีโอกาสเป็นทางเลือกในการลงสนามทุกเกม ถ้าพวกเขาฝึกซ้อม และผมเชื่อว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ แน่นอนพวกเขาจะมีโอกาสได้ลงสนาม บอร์นมัธพบปืนใหญ่อาร์เซนอลพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม แมตช์การแข่งขันบอร์นมัธพบอาร์เซนอล เวลาทำการแข่งขัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สนามไวทาลิตี้สเตเดียม เดอะเชอรี่บอร์นมัธทำผลงานในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นได้ไม่ดีนัก เมื่อแพ้ไปถึง สาม จาก สี่ นัด ทว่าในนัดเปิดซีซั่นพวกเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้ ด้วยการเปิดบ้านอัดแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ แต่เกมถัดมาก็บุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบขาดลอย ศูนย์ต่อสี่ เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ทำให้ตอนนี้มี สาม คะแนนรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ สกอตต์ปาร์เกอร์จะหมดสิทธิ์ใช้งาน ไรอันเฟเดริก โจรอดเวล และเดวิดบรูคที่มีอาการบาดเจ็บ นอกจากนั้นยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของโดมินิกโซลันกี้และจอร์แดนเซมูราขณะที่แข้งตัวหลักรายอื่นๆ ยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมออกสตาร์ท คาดว่าเจ้าถิ่นจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แผงหลัง สาม คนประกอบด้วย เจฟเฟอร์สัน เลอมา คริสเมแฟม และลอยเคลลี่ วิงแบ็กสองฝั่งใช้ อดัมสมิธ และจอร์แดนเซมูรา เติมเกมทางริมเส้น ส่วนด้านกลางใช้ลูอิสคุก กับฟิลิปบิลลิงยืนคุมเกมร่วมกัน โดยมีมาคัส ทาเวอร์เนีย กับไรอันคริสตี้ คอยสร้างสรรค์เกมรุกให้คิฟเฟอร์มัวเป็นตัวจบสกอร์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นได้อย่างสวยหรู ก่อนจะออกสตาร์ทประเดิมซีซั่นใหม่ได้ร้อนแรงแบบต่อเนื่อง เมื่อบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อศูนย์ ก่อนที่จะเปิดบ้านอัดเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ทำให้แข่งสองนัดเก็บหกแต้มเต็ม รั้งรองจากฝูงของตาราง สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ มิเกลอาริต้าจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของฟาบิโอวิเอรา กองกลางป้ายแดงเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนขุมกำลังหลักที่เหลือต่างฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงสนามกันพร้อมเพรียง เกมนี้ทีมเยือนจะยังคงใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับ สี่ คน ประกอบไปด้วยเบนไวท์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมาเกาเยส และโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโก ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้โทมัส ปาเตกับกานิชาก้า ยืนคุมเกมร่วมกัน ขณะที่แนวรุกส่งบุคโยซาก้า มาตินโอเดกาด และกาเบรียลมาติเนลลี่ คอยปั้นเกมให้กาเบรียลเชซุส ดาวยิงฟอร์มฮอตไล่ล่าตาข่าย รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม บอร์นมัธ มาร์คเทเวอร์ เจฟเฟอร์สัน เลอมา คริสเมแฟม ลอยเคลลี่ อดัมสมิธ ลูอิสคุก ฟิลิปบิลลิง จอร์แดนเซมูรา มาคัส ทาเวเนีย ไรอันคริสตี้ คิฟเฟอร์มัว ปืนใหญ่อาร์เซนอล เอรันแดมเดล เบนไวท์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมาเกาเยส โอเล็กซานเดอร์ซิเซนโก โทมัส ปาเต กานิชาก้า บุคโยซาก้า มาตินโอเดกาด กาเบรียลมาติเนลลี่ กาเบรียลเชซุส ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุด แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสี่ ชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ แพ้เรอัลโซเซดัด หนึ่งต่อสอง แพ้บริสตอลซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้บราก้า หนึ่งต่อสอง ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดปืนใหญ่อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อสอง ชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อศูนย์ ชนะเซบีย่า หกต่อศูนย์ ชนะเชลซี สี่ต่อศูนย์ ชนะออร์แลนโดซิตี้ สามต่อหนึ่ง ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุด บอร์นมัธแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสอง บอร์นมัธเสมออาร์เซนอล หนึ่งต่อหนึ่ง อาร์เซนอลชนะบอร์นมัธ หนึ่งต่อศู นย์ อาร์เซนอลชนะบอร์นมัธ ห้าต่อหนึ่ง บอร์นมัธแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสอง แม้จะออกสตาร์ทซีซั่นได้แบบสวยหรูแต่ทีมน้องใหม่อย่างบอร์นมัธก็ถูกเรือใบสีฟ้าไล่ถล่มไปแบบไร้ทางสู้ถึง สี่ต่อศูนย์ ขณะที่ทัพปืนใหญ่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เปิดบ้านอัดเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึง สี่ต่อสอง ทำให้นักเตะในทีมน่าจะมีความมั่นใจกันแบบเต็มที่ โดยเกมนี้หากพวกเขาคว้าชัยเป็นนัดที่สามติดต่อกันได้สำเร็จ ก็จะขยับขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแบบชั่วคราวทันที เกมนี้ดูแล้วปืนใหญ่อาร์เซนอลยังคงดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าถิ่นในแทบทุกประตู ทั้งศักยภาพและสภาพความพร้อมของขุมกำลัง ฟอร์มการเล่นล่าสุดรวมทั้งสถิติการพบกันในช่วงหลัง ทำให้เชื่อว่าหากพวกเขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้แบบนัดที่แล้ว โดยเฉพาะความเด็ดขาดในเกมรุกก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะบุกคว้าสามคะแนนกลับออกมา ซึ่งหากประตูแรกมาเร็วก็มีโอกาสไม่น้อย ที่สกอร์จะไหลไปไกลถึงสามประตูได้เลย สกอร์ที่คาดบอร์นมัธแพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อสาม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอทยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมันลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอทยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า